เครื่องกรองนะอืม ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กรองน้ำทำให้หอมด้วยเหรอ
กรองน้ำนี่คือกรองพวกฝุ่นจะเข้าเครื่องหรืออะไรพวกนี้แหละ
อืม มาสิ
ผมก็ไม่ได้ไม่เข้าใจครับแต่ก็ เอ่อต้องถาม พี่แกอีกทีหนึ่งว่า พี่แกเป็นช่างใหญ่
อืม
ผมก็ค่อยเรียนรู้กับแกไปเรื่อยครับ
ทำมากี่ปีแล้วช่าง
ผมเพิ่งมาทำได้ไม่กี่เดือนครับเพิ่งสี่ห้าเดือนเองประมาณนี้ครับ
อืม อยู่ที่ไหนบางเปรี้ยวเหรอ
ก็เลยยังไม่ ครับก็เลยยังไม่ชำนาญมากเท่าไหร่แต่เป็นผู้ช่วยได้ครับ
อืม โอ้โหมีเครื่องกรองใช้เปลี่ยนทุกกี่ปีกี่เดือนเปลี่ยนนะ
อ่าเดี๋ยวอ่าอันนี้
จนกว่าจะดำเนาะ
ครับ
อืม
จนกว่าดำเลยครับจนกว่ามันจะเป็นเศษฝุ่นเศษอะไรอะ
อืม โอ้โห รั่วไหมรั่วไหม
ครับ